ท่านซ้อมเปิดกลวยเลยค่ะ ซ้อมอ่านเหมือนจริงเลยนะคะ
กราบพระบาทขององค์ผู้ทรงศักดิ์ เย็นยิ่งนักน้ำพระทัยแผ่ไพศาล ใต้ร่มบุญอุ่นห้วงแห่งดวงมาร ดุจสายธารหลังธรรมชื่นฉ่ำเย็น ปวงประชาอยู่ดีมีความสุข ทรงกำหนดปลดทุกข์ที่ขุกเข็ญ ลบรอยหมองของชนพ้นลำเค็ญ ทรงบำเพ็ญบุญญาบารมี วันที่ห้าธันวามหาราช ประชาชาติชื่นชมสมศักดิ์ศรี ทั่วเขตแดนแผ่นดินต่างยินดี สดุดีขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าโดยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าพลตำรวจตรีวิรัต วัชรขจร รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ด รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ด พร้อมด้วยข้าราชการตำรวจภูธรภาคเจ็ด